สวัสดีครับผม มื้อนี้ พามากินปลาครับปลาอยู่ทงนะ นี่สาที่เขา เอา ปลาขึ้นมากินครับผมนี่ครับผม นี่ กินปลาแบบ หนาวๆเลยครับกินน้ำหนาวเลยครับปลามันเสียบมันมันดีครับผมนี่บรรยากาศครับผม ผมบรรยากาศ โอ้ยมีกับแกม
แนวกินแนวกิน แนวกินมาก่อนเลย
ยังไงครับ นี่ครับผม
เจ้าของเจ้าของสาด้วยนี่
อ้าว บรรยากาศทุ่งนาครับเย็นๆได้การ นี่ครับ หนาวหนาวเดี๋ยวโอ้เอาเอียนขึ้นจมอยู่ปะ โยนอยู่ในโกนนี่เอาขึ้นอยู่ปะ เอาบรรยากาศลมเย็นๆหนาวๆจังหน่อยครับ
เนาะ
นี่ครับผม
ขนาดห้อยยาสูบก็ยังว่าถิ่มไว้เดี๋ยวพวกเขาด่างเขาล้มกินหรอบ่
นี่ครับผมมาครับ
เดี๋ยวฟังหวยครับ
เสียฟังหวยครับ
ไปที่ไหน
เจอเสียฟังหวยไปเสียบเลี้ยนิ้วเลยครับผม
ไปที่ ไปที่ไหน
ของแท้
จะไปที่ไหน เมื่อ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 นี้กินปังหนอง
เอาสัมผัส
เมื่อนี้กินปังหนอง
สัมผัสเสียฟังหวยสิมากินฟังหนองครับผม
เมื่อนี้เราจะมาหากินป่าปังหนองครับคุณพนักงานกำลังเอาฮือฮือฮือไม้ขึ้นอยู่
เอานี่
นี่ยังหาสิหาอยู่นี่
นี่มันจะ โอ้ยแหก็ครับผม
โอ้เหียดำแล้ว บักดำนี่ทิมลงนี่มึงเอ้ยรอน
เฮ้ยของแท้
เอ้ย
บรรยากาศหนาวๆหน่อยครับกินปลาแซ่บ เอาวันนี้ครับผม
บ้านแห
เอาวันแหหนาวหนาวเฮ้ยจังจวด
หนาวเนาะ
มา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 ตะกล้องมานี่ตะกล้องไม่ก็ตะกล้อง เบิ่งวิธีวัดแถวอีสาน
แตกบ่น้อแหนี่แตกบ่น้อ
มาพี่มาพี่มาพี่
ไม่หายคนบ่เนาะ
โอ้
ตะกล้องน้ำมาตะกล้อง
คนไปนำไปละ
กล้องน้ำมา
คนสิไปว่าอยู่กลางดง
มาพี่ตะกล้องกัน
เออ
แหสิแตกบ่
ร้านเบิดเจ้า
ถ้าคือว่าซั่น
มันคือดับล่ะ
มาพี่
มันคือดับ
เออดับไปยังหนักจอง
เอามันว่าขึ้นหน้าจอนะ
กดโอเคมันโอเค
กินน้ำกันน่ะมึงบ่ได้กินหรอกปลาน่ะ
มาตะกล้องมาพี่มาตะกล้องตามมาน้ำมา
โอ้ก็จะไปไกลหลาย
ไปโลดตะกล้องเนาะ
ประคอง
ฮะ โอ้ของครับของ ว้า
นั่นน่ะ
นี่ของเท่กดโอเคหยุดเลย
ฮะ
ลุ่นครับลุ่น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 
โอ้ยพี่ดาบ พี่ดาบเสมอพี่ดาบ แขนแขนเดียวขึ้น
แขนเอาขา
โอ้ ปลาไหม
ตัวน้อยตัวนึง
เอาเมื่อรถ
อ้าว
เอามา
นี่บรรยากาศ ตรงนาครับผม กีปลาห่อนเอ้าไม่ใช่เหรอกีปลา
เอ๊ะ
โอ้พี่
แล้วตะกร้าง
อืม
นี่แหละตัวใหญ่สุดทั้งหนองสา
นี่
อืมบักบือ
ของแท้
ปลาดุกไปเลยรุ่นนี้นะนี่ดิเนี่ยสามนิ้วเนาะ
เออ เออ กินแต่ปลาวันจะพ่อหมาตัวอุ้มขึ้นเลยว่ะ
ว้า มันกินหมามาแล้วเรียบร้อย
สร้างกูบ่เห็นน้ำ
แต่ละเจ้าเจ้าอันนั้นเจ้าประกอบไหม
มันเลย
เออใช่แล้ว
แต่ละเจ้าเจ้าประกอบ ก็ปีศาจเขาเจ้าประกอบไหม
เจอแล้วแก้วประกอบมาจัด
แก้หนาว
เออมาจำเนี่ย กับแก้มเอ้ยของแท้ครับพี่น้องผม นี่
น้ำใสน้ำ
แก้หนาวแก้หนาว บ่บอกเราว่ายี่ห้ออิหยังแต่ว่าแก้หนาวได้จริง
เดี๋ยวไม่ให้ออกเลยเนี่ย
ของแท้ละ
อืม
ช่วงนี้ประกอบประกอบเจ้าประกอบแล้วมันเจ้าประคำ
เบื่อเข้าไป
อืม
จำโอ้ยแก้ประกอบมึงหน่อยประกอบ เนี่ย ของแท้โอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งนาครับผมนี่ เอ้ยลมบ่อยๆหน่อยนี่ กินแบบดำกินแบบดำ
แซ่บ ว้า
ของแท้
ของแท้
ของแท้เด้อ
เรียกมากอก
เอาใช่ละ
ตาตะกร้าลูกมาละลูก
เพชรเพชรบ่ตายนะ
หมูกระดูก
อืม
อื มหัว
แซ่บหัวเอก
หัวอีก
เนี่ย ตุ๋ยแกงหน่อยโอ้ยป่าบิ่ง
อื ม
สุดยอด
น่าเลยให้เขาปอดบาดนะ
เออบักคักเลย
แซ่บ
เนี่ยโอ้ยมัน มันเหอะหลายเนาะ มันเหอะหลาย ประมาณตัว ด้วยปิ้ง
กินคอพอแล้วคอ
ม่วงกับแกงของผม
อืม
ม่วงกับมี
อืมสาวผู้ไทยกินปลาคอ
แกงม่วงแก้ว
เจ้าอย่าไปเว้าสวนเขาหลายเจ้า
ปลาคอ
กูเขาเว้าอยู่เลย
โอ้ยนี่ครับ
ว้า
ของแท้
ไปก็เสียนลังนี่แหละหน้าตายกันครับ โอ้ยของแท้ละ
น้ำไม่ต้อง
ของแท้
ขึ้นไปอันล่างปลาเขาเยอะ เอาเลย น้ำไหล
แหหันไป
หนาว
เหือเนี่ย วันแหต้องหัน เอานี่ครับผม
อ้าวตอน
นี่ นี่เอ้ยลุ่นลุ่นครับผม มากินกีปลาขอบสาครับเซฟังหวยครับแต่ว่ามือนี่เป็นเซฟังสา มันเย็นครับมันเย็น เอาลุ่นครับลุ่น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  มีโตบ่
มีแต่อย่างไรแล้ว
โอ้
นั่นดิ
ปลาดุก นี่ล่ะ โอ้นี่ โอ้ปลาดุกปลาดุกน้อยตัว ปลาดุกน้อยตัวนึง เอาพอได้กินครับผม พอได้ปิ้งอยู่
ใส่ที่ใส่ที่
อืมน่าเจ็บเนาะ
ใส่มัน
นะ ปลาอย่างเจ็บโอ้ยเนี่ยนี่
โอ้น่าครับปลาบ่อย
เอ้ย สุดยอด แจ๋ว
โอ้ยเลือปักนี่แหละบ่ได้
กินอยู่
ปักนี่แหละ
กินอยู่ก็เซฟังห่วยเซฟังสา
ฟังสา
นี่บรรยากาศทุ่งนาโอ้แจ๋ว ขอบสา กินนี่มึงนะ
มันบ่
ที่ว่าเหลือ
เอ้ยหนาวแก่หนาว
กินเบิด
เดี๋ยวเขากำลังปิ้งไหม
ยอด โอ้นี่ เนี่ยผม มาจากเสียนลังล้วนๆครับผม คือคือคือ ในบ้านเสียนลัง <laughs> กีป่า
เป็นนนคุ้นอยู่ด้วย
ของเนี่ยเนี่ย เนี่ย จวดจวดจวด
เอา
ไทบ้านไทบ้านของแท้ ย่างปลาครับผม กีปลากลางทงนะ
ลงจ้ะล่ะ
โอ้ยผู้ย่างปลาผม <laughs> เสียนลังครับผม ฝาแฝดครับผมฝาแฝดก็เป็นเอียงมาซื้ออย่างว่า
ว่างจากค่ายหนัง
อันเอียงก็
ว่างจากค่ายหนัง
ว่างจากได้หนังมาแล้วครับผมจากเสียนลัง ของแท้ มากินกีปลาอยู่กลางท้องกัน อยู่อำนาจเจริญครับผม เนี่ย โอ้ยกีปลาทอดครับผม
เขา
เผาป่า
ใช่
ปลาเผามาเรื่อยๆเฮ้ย
เอาไปไปก่อนเนี่ยไปก่อนนั่นให้มันเขาไปเฮือก่อนเอาเถียง
เออมันยังสิรอด
โอเค